สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love and Peace with tarot ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้สบายดีกันไหม หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะพิมก็มากับอ่า Random Random Kit เนาะ ก็คือยังไม่มีหัวข้อนะ ยังไม่มีหัวข้อ ก็มาดูกันว่านะคะ จักรวาลต้องการบอกอะไรเราเนาะ ในตอนนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่กดติดตามช่อง กดไลค์ กดคอมเมนต์ มีปฏิสัมพันธ์กับช่องของพิมพ์ แล้วก็รักเมตตาให้การสนับสนุนด้วยการช่วยดูโฆษณา เป็นค่าครูให้กับพิมพ์ในส่วนนั้น ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันค่ะว่าจักรวาลต้องการบอกอะไรเรานะคะ จักรวาลในที่นี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว Higher Self ได้นะคะ เรามาดูกันหน่อยว่าท่านมีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัว ของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอรับสารเพื่อส่งสารที่เป็นประโยชน์สูงสุด ให้กับทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังงานตัวตนของคุณช่วงนี้ The Emperor อืม ช่วงนี้แบบรู้สึกว่า มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมากๆ เช่น นะคะ เป็นผู้นำ คืออาจจะเป็นพนักงานประจำนี่แหละ แต่จู่ๆก็ได้รับมอบหมายตำแหน่งสำคัญ มอบหมายงานสำคัญให้จนคุณต้องหยิบจับขึ้นมาและเป็นผู้นำขึ้นมานะคะ หรือได้เป็นหัวหน้างานขึ้นมาในตรงนั้น หรือคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นในระดับหัวหน้าผู้นำองค์กรขึ้นไปนะคะ เอ่อ พลังงานตัวตนของคุณตอนนี้แบบ ต้องบอกว่ามีความ มีความแบบอยากจะขึ้นมานำอะไรสักอย่าง สองเหรียญ อยากจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น อยากจะทำให้การเงินดีขึ้นก็เป็นได้นะคะ อยากจะทำให้การงานดีขึ้น พยายามประคับประคองทุกอย่างในช่วงนี้ให้ออกมาดีที่สุด อืม หกเหรียญ ต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ คุณแบบจะปราดเปรื่องไปทุกด้าน คุณเองก็รู้สึกว่า เออ ถ้ามีอะไรมาช่วยเหลือบ้างก็คงจะดี อ่า นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกของ การที่เราแบบเป็นผู้ให้อะ บางทีอะคุณหยิบยื่นช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ คุณก็ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนจากเขา คุณช่วยตามกำลังของคุณที่ทำไหว แล้วผลที่คุณช่วยเหลือคนอื่นแบบนั้นโดยไม่ได้แบบมีประสงค์อะไรจากเขาอะไรแบบเนี้ย คุณมักจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนอยู่เรื่อยๆเลย อ่า นะคะ คือบุญ บุญส่งผลนั่นแหละ อ่ะ สามเหรียญ อืม นะ มีการแบบไปเจรจาต่อรองนะคะ ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีม ทีมกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือทำงานกับภายในก็ได้ เชื่อม เชื่อมสติ เชื่อมสมาธิ เชื่อมปัญญากับตัวเอง คือใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ทำงานเป็นทีม ขับเคลื่อนพลังชีวิต อ่า นะคะ เก้าไม้ ทีนี้อย่างที่บอก พอเราอยู่ในตำแหน่งของการขึ้นมาเป็นผู้นำปุ๊บ นะคะ มัน มันมีสภาวะของความกดดัน มีสภาวะของการแบบรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น พอเรารู้เนื้อรู้ตัวว่าเราจะต้อง อ่า คุมโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งให้สำเร็จ หรือต้องพาใครสักใครไปในทิศทางใด ผู้นำคนนะคะ อืม เรามักจะมีความแบบกดดันตัวเองจนรู้สึกเหนื่อยล้า พลังงานคุณตอนนี้คือมีบ้างที่แอบเหนื่อย แอบเหนื่อย แอบเบื่อ แต่ก็ยังไปต่อ ยังลุกขึ้น ยังลุกขึ้น ยังไปต่อ ยังคิดว่า เออ ยังไงชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป แล้วสุดท้ายเหมือนความพยายามของคุณจะประจักษ์ผลนะคะ justice ความทุ่มเทพยายามของคุณในการทำงานเป็นทีม ในการเป็นผู้นำคน ในการเป็นผู้นำองค์กร หรือจู่ๆได้รับ อ่า ให้เป็นหัวหน้าทีมอะไรแบบนี้นะคะ งานของคุณมันสำเร็จส่งผล คือทีมอะช่วยกัน ช่วยกันแบบให้ผลงานชิ้นนั้นมันประจักษ์ขึ้นมาสำเร็จนะคะ คุณได้รับความเป็นธรรมในผลงานของคุณที่คุณได้ทำไป อืม แล้วใต้สำรับ เดท ถึงวาระของการเริ่มต้นใหม่ จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่ในสภาวะของการเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองเหมือนหนอนผีเสื้อที่จะกลายเป็นผีเสื้อ ผลงานชิ้นเอกของคุณตรงนี้ตอนนี้ที่คุณกำลังรับผิดชอบตอนนี้นะคะ ส่งผลให้คุณได้ขับเคลื่อนย้ายสู่จุดที่ดีกว่า เริ่มต้นใหม่ได้อย่างงดงาม อืม นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ เป็นชาวลัคนาราศีเมษได้นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีตุล เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก นะคะหากรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังพยายามทุ่มเททำอะไรบางอย่างแล้วจู่ๆได้ขึ้นเป็นหัวหน้าคนหรือเป็นหัวหน้าคนอยู่ละเป็นหัวหน้าทีมอยู่ละแล้วก็ช่วงนี้ทำงานเป็นทีมทำไปก็เหนื่อยไปแต่ก็ได้ทีมที่ดีคอยช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันและผลตอบรับมันก็เป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมในการทำงานชิ้นนี้ถ้าพลังงานใช่พลังงานตรงนะคะเราไปดูกันต่อเนาะว่าพี่ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะนะคะ เด็กถ้วย ราชาไม้ เก้าไม้ สี่ไม้ เมจิเชียน อันดับแรกนะคะพี่ไพ่บอกคุณว่าเฮ้ยไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรต้องรู้สึกแบบยากลำบากเลยที่รักที่รักเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้ว นะคะ ที่รักมีองค์ความรู้เดิมของตัวเองอยู่แล้วความสามารถตรงนี้ช่วยเหลือที่รักได้ดีมากๆไม่มีอะไรต้องรู้สึกกังวลหากรู้สึกเหนื่อยพักได้พักก่อน แต่ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่ทำอะไรลงไปให้ทำด้วยความรัก ให้ทำด้วยความเมตตา ให้ทำด้วยความหลงไหล หากต้องขึ้นมาเป็นผู้นำคนจริงๆให้นำด้วยหัวใจ ให้นำด้วยความเมตตา ให้ทำให้ลงมือทำให้เขาเห็นว่า งานชิ้นนั้นวิถีนั้นมันต้องทำแบบไหนและต้องเป็นไปยังไง ให้คุณสอนงานเขาด้วยความรักความเมตตาความเข้าใจ แล้วงานเนี้ยมันจะไม่เหนื่อยงานเนี้ยมันจะทำให้แบบที่รักได้แบบเฉลิมฉลองอ่ะมันจะสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตที่รัก สี่ไม้เท้ามายืนยันว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการแรกเริ่มในการสร้างรากฐานชีวิต งานชิ้นเนี้ย อืม เก้าไม้อะพยายามมาเยอะละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะถึงเป้าหมายแล้วก็จะถึงปลายทางแล้วแล้วก็จะสำเร็จแล้ว ในระหว่างทางต่อไปนี้พักเสร็จแล้วให้ลุกขึ้นทำต่อไปด้วยความรักความเมตตา ความเข้าใจ แล้วที่รักจะสร้างรากฐานชีวิตได้มั่นคงสำเร็จ ความรู้ความสามารถของที่รักมีอุปกรณ์มีพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้ว ลงมือทำได้เลย อืม พิมพ์ไปอ่าน บทความหนึ่งมาว่า ถ้าเรารอให้ตัวเองพร้อม มันจะเข้าสู่วัฏฏะของกรรม อืม นะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างทางที่เดินไปเราไม่ต้องอาศัยความพร้อมหรอก เราสามารถลุยได้เลย ทุกขณะ ทุกๆประสบการณ์ ทุกเส้นทาง ทุกเรื่องราว ทุกวินาทีของเรา ล้วนได้ บทเรียนที่งดงาม และความสุขตลอดทางเสมอ แม้จะมีบางช่วงเออที่เป็นแบบบททดสอบบ้าง หรือมาทำให้จิตใจเรารู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง ไม่เป็นไร แค่ยอมรับมัน เราอนุญาตให้ตัวเองเหนื่อยได้ ยอมรับ โอบกอด พักผ่อน เมื่อพักผ่อนเต็มที่แล้วให้ลุกขึ้น อืม นะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมาดี เพราะนี่คือเส้นทางของที่รัก นี่คือเส้นทางที่จะสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเราเอง อืม นะคะ มา อยากบอกอะไรต่อคะ อืม ห้าไม้ สิบไม้ เก้าเหรียญ ว้าว หนึ่งเหรียญมา The Moon อย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวล อีกนิดเดียวเราก็จะถึงปลายทางแล้วนะคะ สู้ต่อไป ใช่ว่าในระหว่างทางของเราเราทำงานด้วยความรัก เราทำงานด้วยความสุข งานที่เรารัก งานที่เราชอบอะ ทำมันต่อไป แม้จะมีสภาวะของการแบบต้องต่อสู้ ต้องพยายาม ต้องเอาชนะมันบ้างอะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เราต้องเติม passion ให้ตัวเองนิดนึง คือบางทีเราอาจจะขัดแย้งภายในว่า เฮ้ย มาถูกทางหรือเปล่า เฮ้ย เราต้องไปยังไงต่อ เอ๊ะ มันใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ขอให้ยึดมั่นในเส้นทางที่ตัวเองเลือกตั้งแต่แรก เรามาตรงนี้เพื่ออะไร เราเลือกงานชิ้นนี้เพื่ออะไร เราเลือกทำสิ่งนี้เพื่ออะไร กลับไปจำวันแรกที่เราตัดสินใจเลือกให้ได้ อืม แล้วเติมไฟให้ตัวเองเดินหน้าต่อไป เพราะสิบไม้ออกมายืนยันว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะ ใกล้แล้ว ถึงแล้วปลายทางที่ปรารถนา หนึ่งเหรียญมา เธอจะมั่งคั่ง เธอจะได้โชคลาภ แค่ช่วงนี้ต้องทุ่มเทนิดนึง เธอจะยืนได้ด้วยลำแข้งของเธอเอง เก้าเหรียญมาคือ เก้าเหรียญหนึ่งเหรียญมา ถ้าเกิดก่อนหน้านี้รู้สึกไม่เติมเต็ม รู้สึกไม่มีความสุขมากนัก ขอให้รู้ไว้เลยว่า เธอกำลังจะได้รับส่วนที่เหลือจากจักรวาล ของขวัญจากจักรวาล กำลังนำมามอบให้เธอ มีโอกาสสูงมากที่ถ้าเธอทำภารกิจของเธออย่างเต็มที่ ถ้าเธอทำงานของเธออย่างเต็มที่ โปรเจกต์นั้นที่ได้ร่วมทีมกับใครก็ตามอย่างเต็มที่ เธอจะได้รับผลตอบกลับผลตอบรับที่งดงาม รับทรัพย์ รับโชค มีโอกาสสูงมาก มีโชคลาภหล่นทับ อืม นะคะ หากช่วงนี้มีความกังวล ไม่เป็นไร ทุกคนมีสิทธิ์กังวลได้ เรามีความกังวลได้ มันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ขอให้รู้เนื้อรู้ตัวรู้สติ หากเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ฉัน ฉันคิดเกินไปไกลกว่านั้นแล้ว มีความกังวลเริ่มเข้ามาในจิตใจแล้ว อา อ๋อ โอเค ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันกังวล เออ เรื่องบางเรื่องมันยังไม่เกิดขึ้นเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันให้เธอกังวลได้นะ อืม ไม่เป็นไร แล้วก็หายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แล้วบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ช่วงนี้พลังงานของ Random คลิปนี้เหมือนจะมาเน้นในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิตและการเงิน ท่านก็ออกมาบอกในทำนองที่ว่าไม่ว่าตอนนี้จะทำอะไรอยู่ โปรเจกต์ไหนอยู่ที่คิดที่ลงมือที่ทำมาจนถึงแบบขนาดนี้แล้วอะไรแบบเนี้ย ขอให้มั่นใจไว้อย่างหนึ่งว่านี่แหละจะสร้างรากฐานความมั่นคงทางการเงินทางการงานให้กับเธอในอนาคต เธอได้รับทรัพย์อย่างแน่นอน นะคะ อ่า พิมพ์เป็นกำลังใจให้นะคะ ทำภารกิจของเธอต่อไป มุ่งมั่นตั้งใจต่อไป เก้าไม้สิบไม้ เธอจะถึงฝั่งแล้ว พอถึงฝั่งแล้วเธอรวยทันที <laughs> นะคะ เธอจะไม่เหนื่อยไปกว่านี้อีกแล้วอ่ะ เออ คือเธอจะสบายทันทีอ่ะ ขอแค่ เออ พักเสร็จแล้วให้ลุกขึ้นต่อเดินหน้าต่อไป แค่นี้เอง อืม นะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ที่ท่านอยากจะบอก เธอจะได้รับชัยชนะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือโปรเจกต์ที่ทำเป็นทีมอยู่ตอนนี้ อืม เธอจะได้รับชื่อเสียง จะได้รับการยอมรับจากผู้คน ช่วงนี้ ช่วงนี้หากรู้สึกว่าการเงินแบบไม่คล่องตัวหรืออะไรก็ตาม ขอให้ใช้อย่างมีสติ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้พิจารณาว่าทุกบาทที่ต้องบอกว่า อ่า ให้เรารู้สึกใหม่กับเรื่องของการเงิน มีมุมมองใหม่ในเรื่องของการเงิน ถ้าเรารู้สึกว่าเราจ่ายออกไป เราจะรู้สึกขาด แต่ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไป มันเป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูคนอีกหลายๆคน เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปเป็นประโยชน์ เช่น เช่นเราไปตลาด เช่นเราไปตลาดแล้วก็เราก็อาจจะคิด คิด คิดแค่ว่าจ่าย จ่าย จ่าย ซื้อของที่เราแบบใช้ เท่านั้นก็พอแล้ว เราก็ แล้วทีนี้กลับบ้านมา เราก็มาดูเงินในบัญชี เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ได้เงินมาเยอะกว่าเดิม อ่ะ อันเนี้ยเราจะรู้สึกขาดแคลนละ แล้วมันก็จะขาดจริง แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริง เพราะนี่คือกฎแรงดึงดูด เราคิดสิ่งไหนมันจะเป็นไปแบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปจ่ายตลาดครั้งเนี้ยทุกบาทที่เราจ่ายออกไปอ่ะทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้ไปเลี้ยงลูกไปส่งลูกเรียนหรือไปซื้อกับข้าวกินคือไปสามารถแบบช่วยเหลือสังคมได้ทุกบาทที่เราจ่ายออกไปเราช่วยเหลือสังคมได้อะเราจะยิ่งได้รับเพราะเรารู้สึกว่าเงินของเรามีประโยชน์เงินของเรามีคุณค่าเงินของเราให้ชีวิตอีกหลายๆชีวิตได้มีอยู่มีกินได้มีความสุขแล้วเราจะรู้สึกดีกับเงินเราจะไม่รู้สึกขาดแล้วเงินจะยิ่งเข้านะคะอ่ะอัศวินถ้วยขอให้รู้ขอให้รู้สึกดีกับเงินไว้ขอบคุณเงินขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์เงินเป็นพลังงานที่ดีนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าอะไรก็แล้วแต่มองให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอ่ะเช่นเป็นเรื่องของค่ารถถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราแบบหาเงินมาจ่ายค่ารถแบบในจำนวนที่เยอะมากๆแล้วเราเริ่มรู้สึกอ่อนแรงหมดแรงขอให้มองอีกมุมหนึ่งว่าเออรถคันนี้ที่ฉันใช้ขับขี่อ่ะมันมีประโยชน์นะมันสามารถไปส่งลูกที่โรงเรียนได้นะลูกฉันไม่ต้องเดินกลับบ้านลูกฉันไม่ต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านแล้วไปเสี่ยงกับคนที่เอ่ออันตรายในสังคมลูกฉันไม่ต้องเดินตากฝนกลับบ้านคือให้มองไปในมุมของการใช้ประโยชน์ให้ออกให้เห็นทุกๆสิ่งที่เราได้รับมาล้วนมีประโยชน์ล้วนอำนวยความสะดวกให้กับเราดังนั้นจงรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายังอยู่ยังมีนะคะเขียนมันออกมาก็ได้ค่ะอืมอ๋อเก้าดาบเนาะไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วที่รักไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วเรื่องบางเรื่องมันมันยังไม่เกิดขึ้นจริงอืมนะคะความทุ่มเทความพยายามของเราอ่ะมันจะส่งผลให้สำเร็จอยู่แล้วมีหกไม้มาถ้าช่วงนี้รู้สึกกังวลอย่างที่บอกว่าให้รู้ลมหายใจตัวเองให้เร็วถ้าช่วงนี้รู้สึกเครียดรู้สึกคิดมากหรือต้องการคำตอบหรือรอคำตอบจากใครบางคนหรือกังวลว่างานที่เสนอไปมันจะไม่สำเร็จไม่ว่าจะคิดอะไรอยู่ก็ตามขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเราควรอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดทุกๆขณะจิตทุกๆขณะลมหายใจของเราสำคัญกว่าอนาคตอยู่อย่างมีความสุขรู้ลมหายใจตัวเองให้เร็วที่สุดแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยดี อืม เด็กดาบ สิ่งไหนที่เรายังไม่มั่นใจให้หาข้อมูลเพิ่มเติม งานชิ้นไหนที่เรายังไม่แน่ใจ ข้อมูลไหนที่เรายังได้ไม่ครบ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติม ในระหว่างทางเราสามารถเรียนรู้ไปด้วยได้ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ ทุกๆบทความ ทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ทุกๆเรื่องราวบทเรียนทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ที่งดงามให้กับเรา เราสามารถทำภารกิจของเราแล้วเรียนรู้ไประหว่างทางได้ แล้วทุกอย่างจะ อืม ใต้สำรับ High Priestess อย่างที่บอกต้องทำสมาธินิดนึงช่วงนี้ เชื่อมต่อกับภายใน แล้วจะได้คำตอบ พอเราใจสงบ พอจิตเราสงบ ความคิดที่มันคิดฟุ้งไปมากมาย มันจะแบบทำอะไรเราไม่ได้ละ เราจะไม่หลงไปกับอารมณ์ เราจะไม่หลงไปกับความคิด พอถึงจุดนี้แหละ เราจะมีสติ มีปัญญาในการคิดออกว่า เฮ้ย เราจะต้องทำยังไงต่อไป ขอดู ขอดูตัวเลข คำแนะนำ Angel Number ต้องการบอกคุณว่า แปดแปดแปด ช่วงนี้ถ้าเห็นเลข แปดแปดแปด คือ นี่ไม่บังเอิญนะคะ นี่คือคลิปของคุณ คุณมีภูมิปัญญาอันสูงส่ง และพร้อมสำหรับการแบ่งปัน ข้อมูลข่าวสารที่คุณได้รับ จะเป็นเฉพาะข้อมูลที่มีความจำเป็นสำหรับคุณเท่านั้น คุณได้รับโอกาสในการเป็นนักสร้างฝัน ให้เป็นจริงได้อย่างรวดเร็ว เส้นทางที่คุณกำลังเดินไปตามฝันนั้น ปราศจากอุปสรรค หรือสิ่งกีด สิ่งขวางกั้น คุณจึงสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด ช่วงนี้อ่ะ มีโปรเจกต์ มีงาน มีทีม มีอะไรที่ต้องลุยต้องทำ ทำเลยเต็มที่ ศักยภาพคุณพร้อมแล้ว มันไร้ขีดจำกัด ทุกสิ่งประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะคะ อ่ะ ขอนางฟ้าช่วยให้คำแนะนำหน่อยค่ะ นางฟ้าต้องการให้คำแนะนำว่า No ถ้ารู้สึกต่อต้าน ไม่เป็นไรคุณต่อต้านได้นะคะ แต่ถ้าวันใดรู้สึกว่าวันเวลาบีบบังคับให้เราจนมุมจนถึงทางตัน ขอให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างมีทางออกเสมอ แค่เราต้องกลับมารู้ลมหายใจรู้สติรู้สมาธิตัวเองไว้ แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยดีนะคะ ใช่ yes อย่างที่บอกชีวิตมีทางออก ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกต่อต้านอย่างที่บอกไปตอนแรก ต่อต้านได้ค่ะ ไม่เป็นไร แม่หมอเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าจู่ๆแม่หมอมาพูดอะไรตรงนี้ อ่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า หลังชนฝาแล้วอะไรแบบเนี้ย ขอให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างมีทางออก ณ เวลานั้นคุณต้องทำสมาธิ ณ เวลานั้นคุณต้องรู้เนื้อรู้ตัว ณ เวลานั้นคุณต้องรู้ลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออก เพื่อช่วยให้ตัวเองผ่อนคลายให้เร็วที่สุด และทุกอย่างจะเรียบร้อยดีอย่างที่บอกค่ะ มา อืม สมาธิคือคำตอบของคุณในช่วงนี้นะคะ หาเวลา grounding มีคลิปนะคะ มีคลิปจากหลายๆช่อง YouTube นะที่ออกมาทำสมาธินะคะ เปิดใจแล้วคุณจะได้คำตอบ อืม ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประกายไฟแสงเล็กๆ ให้กับผู้ที่กำลังหลงทางและต้องการคำตอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ขอให้คุณนะคะ พบเจอคนที่ใจดีอบอุ่น อ่อนโยนกับคุณตลอดการเดินทางนี้ Love and Peace รักนี้สงบสุข ขอบพระคุณค่ะ